สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผม
ค่ะ
รับพิจิตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ว่าสิบอกแล้ว
บอกเล่าก็ได้ค่ะ
เออว่ารับก็ชัดเจนเนาะ
จังไปได้รับพิจิตรเป็นคนทางคุณบ่เจ๊
เป็นคนพิจิตรค่ะ
พิจิตรก็พูดอีสานบอก
อีสานมีจ้ะ แมนค่ะ
พิจิตรอยู่
สาวเมืองพิจิตรนะคะ
อ่าพิจิตรอยู่ภาคกลางค่ะ
เอฟ ซี
เหนือตอนล่างกลางตอนบนค่ะ
อืม
ใช่ค่ะน้ำพระท่วมจ้ะ ผู้เฒ่าพาไปอยู่ทางผุนเว้าอีสานคือเก่าจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
สมัยตะกี้เจ้ามือเศร้าใจเป็นจังไดเนาะเพิ่นมาใหม่เว้าเพิ่นฟัง
อ๋อ พระธุดงค์พิจิตรนะคะ แต่ก่อนนี่ถูกสามตัวตรงสามงวดติดค่ะ
อืม
งวดที่สามเจ้ามือล้มเลยค่ะหนีค่ะ ไม่จ่ายค่ะ
โอ้
เข้าแม่นจริงค่ะ
ตัวมือยันเล่นหนี
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถูกทั้งหมู่บ้านแน่เลย
ถามใครก็รู้จักค่ะ
พระธุดงค์พิจิตร
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะตามตัวท่านเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าลูกศิษย์ท่านจริง ๆ ถึงจะเจอค่ะ
แสดงว่าน้องเป็นลูกศิษย์
คุณพ่อค่ะ ทางคุณพ่อนะคะ
อืม
ก็เลยได้ตัวเลขมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นงวดงวดที่แล้ว
เขาจะให้เป็นปริศนาหรือว่า
เป็นปริศปริศนาตัวหนังสือค่ะ เป็นปริศปริศนาตัวหนังสือมาให้เรา
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราถ้าได้แบบได้เจอกับตัวจริง ๆ ก็คือถามเนาะถามเกินดู ท่านจะไม่ตอบเยอะได้แค่พยักหน้า ค่ะ แต่รอบที่แล้วนี่ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่ไม่เข้าค่ะ
ท่านให้ปริศนาอะไรคะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมาสอเสือสอเสือนอหนูค่ะ
สอเสือสอเสือนอนหนู
ใช่ค่ะ
สี่สี่หนึ่ง
สสน
สามสองก็ได้
ศูนย์
สี่สามสองศูนย์
สอเสือหรือสอเสือเนาะ
สอเสือสอเสือนอหนูจ้ะรอบที่แล้วไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าแต่
รอบรอบก่อนโน้นนะเข้าค่ะสอง
ที่แล้ว
สี่มาอยู่จ้ะ
นั่นแหละ
แล้วมาเข้าอะไรคะที่ถูกอ่ะ
ความฝันค่ะ
โอ้มาเข้าความฝัน
ใช่ ไปลานธรรมที่ลาลานธรรมที่เบิกทรัพย์เนาะนี่ค่ะ ไปครั้งแรกแล้วจะเข้าความฝัน
ครับสองตัวตรงๆเลยตัวเดียวห้าศูนย์นี่ตัว
ใช่ค่ะ
ฝันว่ายังไงอะ
น้ำจะท่วมค่ะ แล้วคราวนี้เพื่อนเอาหกล้อมารับ แต่คราวนี้มันมีมาสองคนแล้วเราไม่ขึ้นขึ้นไปกับเขา เขาก็ขับขึ้นเหาะไปบนฟ้าเลย แต่มองไปเป็นหกล้อเรา ทะเบียนรถเรา เราก็เลยเอาทะเบียนรถมาให้ มีแค่นี้ค่ะ สั้นๆ แต่ดันเข้าตัวล่างค่ะ ห้าศูนย์
อืม
ที่หนูเน้นห้าศูนย์สามเลย
ใช่ค่ะ ห้าศูนย์สาม ตัวเดียวเลย เพราะว่าฝันเห็นคือออกตัวนี้อย่างเดียวค่ะ แต่รอบนี้ความฝันก็มาแล้วค่ะ
อืม
ที่แล้วเขาความฝัน
ใช่ค่ะ
ปริศนาปู่ธุดงค์ไม่เข้า
ใช่ค่ะ
เล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ ฝันว่ายังไงครับ
วันนี้บอก
ครับ
งวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ฝันว่าไงเนาะ
ความฝันก็คือ เหมือนเราเดินไปหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่แต่ความฝันที่มาจากลานธรรมเลยวันนั้นคือ เดินเหมือนเราเดินอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ แล้วปวดฉี่ก็เลยแอบฉี่ค่ะ แอบฉี่คราวนี้ก็เลยมาถามพี่ทั้งคืนไม่ฝันเลย ฝันแค่นั้นตอนตีสามก็เลยน่าจะออกอายุค่ะ เพราะว่างวดนั้นถูกสองหกไปแล้วห้าศูนย์งวดที่แล้วก็ถูก เหลืองวดนี้คืออายุค่ะสามสิบห้ากับพศเกิดสามสามค่ะ
ครับ
ก็เหมือนเลขรถทะเบียนรถเลย
ใช่ เหมือนมันวนอยู่แค่นี้ เราก็เลยคิดว่า นี่แหละค่ะ เหมือนปู่จะบอกว่าได้มาแล้วก็ซื้อแค่ตัวนั้นแหละ <laughs> ความฝันตัวเองเนาะ แต่คราวนี้ที่ฝันล่าสุดเมื่อคืน จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่คือเป็นแนวทางให้เนาะ นี่ค่ะ
เมื่อคืนฝันว่าจังไดก็ได้ตัวนี้
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันว่างไหนจะเฝ้าจ้าเลข
เดี๋ยวเฝ้า
เหรอคะ
เอาความฝันก่อน
อ๋อ
ว่ายังไง
เราฝันสู่ฟังก่อน
เหมือนเดินมาหน้าบ้านตัวเอง แต่นอนคือเรานอนอยู่ความฝันเราเหมือนเราเดินออกมาหน้าบ้านตัวเอง แล้วคราวนี้หันไปมองที่รถรถที่บ้านนะคะมอไซค์แล้วคราวนี้เหมือนมันสตาร์ทเอง
รถน่ะ
ใช่ เราก็เลยเอาแค่ตัวเลขนี้มาให้
ทะเบียน
เพราะว่ามันจะฝันแค่สั้นๆ แล้วมันตรงแล้วมันออก
ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลข
ไหนล่ะตัวตรงเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือเผื่อให้ค่ะ เผื่อเก้าเป็นหกค่ะ
ครับ
กันไว้กลัว
ใช่ค่ะ
เสียเที่ยวนะครับเนาะ
ชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยทะเบียนรถเนี่ย
ชอบความชอบเหรอคะ
ครับ
ชอบจะเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะไม่หลอกค่ะ ตรงๆเลยค่ะ
เก้าเจ็ดสองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมให้ตัดไหมครับเนี่ย ให้ตัดสองตัวไหม ถ้าตัดสองตัวชอบตัวไหนครับ
ตัวชอบเหรอคะ
ครับ
เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดนะครับ
แต่ว่านี่คืออายุที่ว่าฝันออกมาจากลานธรรมเนาะสามห้านะคะ
มีแค่นี้
ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
เจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ด
อันนี้เลขฝันของมาริสาค่ะ
เอฟ ซี เป็น
มาริสาพาปัง
ค่ะ
ทั้งสี่นั่นเลย
ค่ะ
ตัวนี้เรา
ฝันสั้นๆแต่จับใจความได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเลขพระธุดงค์ล่ะคะได้
พระธุดงค์นี่อ่าประมาณวันที่สิบสี่นะคะ จะมาคือขึ้นไปก็ต้องไปขอมาเองอะเนาะ
วันที่สิบสี่
เพราะรอบที่แล้วมันพลาดให้ เอฟ ซี แล้วก็ขอโทษด้วยค่ะ ขอแก้มือเนาะ
ปกติ
สิบสี่
ใช่ค่ะ
เลขพระธุดงค์นะคะ
จะไปพิจิตรเอง
ใช่ค่ะขึ้นไปเองค่ะ
ไหม
เลขพระธุดงค์เคยโชคดีมากี่งวดติดครับ
พระธุดงค์นี่ หนูเพิ่งขอมาสองงวดค่ะเพิ่งพลาดไปงวดที่แล้วจ้ะ
ครับ แสดงว่าโชคดีงวดหนึ่งก็มาผิดงวดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
งวดนี้พระธุดงค์ขอแก้มือ
ใช่ค่ะ
ครับ ขอให้โชคดีนะครับเนาะ
ค่ะ
พิมพ์รอด้วยพี่น้องพิมพ์รอ
อ้าวสรุปว่าวันนี้ยังไม่ได้เนาะ
ได้แต่ความฝัน
ได้ได้ความฝันของ
ใช่ค่ะ
มามาลิมาริสา
พาปังค่ะ
พาปัง
ค่ะ
เป็นชื่อเพจชื่อ
ค่ะ
ช่อง YouTube เนาะ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
Facebook ค่ะ
เฟซอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะใครตามของพระธุดงค์พิจิตรก็
ค่ะ
เข้าไปติดตามทางมาริสาพาปังได้นะครับ หรือว่าทีมงานทุกช่องนะครับ
เจ็ดสองแล้วก็แปด
เราก็จะมาตามให้นะครับ
แล้วก็สามห้านะคะ เอฟ ซี
คือความฝัน
รอแป๊บหนึงนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเลขชัดๆ
อันนี้เป็นตัวเลขความฝัน
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
นี่ฮะเห็นหรือเปล่าตัวเลขเพิ่น
ยังครับบ่ทันได้เห็น
ไม่เห็นฟัง
มานี่นี่เอาเบิ้งคักๆนี่
เดินทางมาไกลไกลให้เบิ่งชัดๆเนี่ยครับ
ให้เบิ้งชัดๆนะครับ ได้เบิ้งแต่กล้องกลางๆนี่กล้องข้างๆบ่ได้เบิ้งบ่อ่านี่พี่น้องได้เบิ้งแล้วล่ะ
เห็นตัวแก้มกับหู
อันนี้ฝันต่องวดนะครับ
กดแชร์ในเด้อ
เก้าเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสอง
เอา
เจ็ดสองเหมือนกันหมดนะครับมีหลัก
โอเค
มีหลักร้อยเนาะที่ไม่เหมือนกัน ก็จะมีเก้ามีหกมีแปดส่วนสามห้ามาจากอายุของ
ใช่ค่ะ
คนฝันเนาะ
ใช่ค่ะ
มาริสาฝัน
มาริสาคน
มาริสา
นะครับงวดที่ผ่านมาได้ห้าศูนย์ตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะห้าศูนย์ค่ะ
ครับอ่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะค่ะ
สามห้านะครับสำหรับความฝันเป็นอายุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอายุของคุณมาริสานะครับอุ้ยมาริสาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้านะครับ
มา
ขอบคุณทุกท่าน
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคนะคะ
ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ตั้งช่องนี้อยากมาแต่ตั้งทีแม่เดี๋ยว เอฟ ซี หน่อยแกยกมาตั้งทีแม่
อันนี้เอาเลขฟันเลขมาริสาไปก่อน
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น